Sponsored by อี เอ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ดึงก็จะมาแต่งซิมในคอนเซปต์วันฮาโลวีนค่ะ จะบอกว่าซิมตัวนี้จะเข้าไปร่วมไลฟ์สดของโรเจอร์ฟิล์มด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค มาเริ่มที่ปรับสีผิวกันก่อนนะ ทำไมฉันผิวซีดแบบนี้ล่ะ นี่น่ะ ปะยันบนหัวฉันทำไม จากนั้นก็เลือกชุดนี้กับเธอค่ะ ไม่นะ ยันเต็มทั่วร่างกายฉันหมดเลย ไม่แน่แปะให้เต็มเลย พี่เรนคิดว่าเธอยังไม่รู้นะคะว่าเธอเนี่ย ได้ตายไปแล้ว <gasps> ผีดูดเลือดเหรอคะ ไม่ใช่ผีดูดเลือดค่ะ ซิมผีที่เราสร้างในวันนี้นะคะ คือเจียงซือค่ะ เจียงซือก็คือผีดิบจีน มีใครเคยดูเรื่องผีกัดอย่ากัดตอบไหมภาคแรกๆเนี่ยน่าจะเกิดกันไม่ทันเลยนะคะ เพราะพี่ลินก็แบบเด็กมาก แล้วตอนนั้นน่ะกลัวมากเลยไอ้ผีจีนน่ะ ไอ้ที่แบบว่าเขาจะแบบอ่ากระโดดดึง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 คงคล้ายๆกับผีกองกอยของไทยที่แบบกระโดดดึงๆเหมือนกันน่ะ แต่อันนี้เป็นผีจีนกองกอย แล้วตอนดูหนังมันมีฉากที่แบบกองกอยกระโดดมาดึงๆ แล้วแบบว่าต้องกั้นหายใจอ่ะ เพราะว่าเขาจะมองไม่เห็น เราก็ต้องแบบกั้นหายใจ ตอนนั้นก็คือแบบกั้นตามอ่ะ เจียงซือ ตำนานผีดิบจีนสมัยราชวงศ์ชิง เชื่อว่าเป็นผีดิบที่ไม่เน่าเปื่อย ในตอนกลางวันจะนอนหลับอยู่ในโลงศพหรือที่ที่ไร้แสงอาทิตย์ แต่ในเวลากลางคืนจะออกหากินด้วยการดูดเลือดของมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่งวิธีป้องกันเจียงซือก็คือ การโปรยเมล็ดพืชหรือข้าวไว้ตามทางเดินหรือหลังคาบ้าน เพื่อถ่วงเวลาให้เจียงซือนับเมล็ดข้าวจนถึงเช้า แท้จริงแล้ว เจียงซือนั้นมีที่มาจากการนำศพคนตายกลับบ้าน หรือเรียกกันว่าส่งศพพันลี้ มีตำนานกล่าวว่า ชาวจีนเชื่อว่าเมื่อมีคนตาย ศพนั้นจะต้องถูกฝังที่บ้านเกิด แต่ชาวบ้านที่ยากจนไม่มีเงินจ้างรถเกวียน จึงเกิดพิธีกรรมนี้ขึ้นมา นักบวชลัทธิเต๋าจะทำพิธีปลุกศพให้ลุกขึ้นมากระโดดตามกันเป็นขบวน จากนั้นจะมีการสั่นกระดิ่งเป็นจังหวะ ให้ศพกระโดดตามจนถึงบ้าน ก็ประมาณนี้นะคะ มีหลากหลายตำนานอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าพี่รินก็ ยกตำนานนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ จริงๆผีกองกอยเนี่ยเราไม่ได้เห็นแค่ในหนังจีนนะ ยังมีแบบพวกเกมต่างๆที่แบบโดดดึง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 อะไรอย่างเงี้ย เกมแบบเกเรลต่างๆที่พี่รินแบบเล่น แล้ววันนี้ก็แบบมาโผล่ใน The Sims แล้วแถมยังเป็นผีสาวกองกอยสุดสวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมเลยดีกว่า เพื่อความสมจริงยิ่งขึ้นนะคะ โอเคเราใส่สูทเปลี่ยนเป็นแวมไพร์ไปเลยค่ะ อืม ดูความยิ้มของเธอสิ เดี๋ยวนะ รู้ว่าแบบเรื่องนี้ใส่แบบอ่าขี้เกียจแต่ไม่คิดว่าจะมานั่งหลับตรงนี้ ต้องไปหลับในโรงศพไหม ตอนนี้ตอนกลางคืนนะ เราต้องออกล่าเหยื่อสิ เอ่อ นางสาวกองกอยกำลังฝึกเดินอยู่นะคะ อันนี้คือถ้าอยากเดินแบบมนุษย์เราก็ต้องมาฝึกสเก็ตฮะ ฉันจำไม่ได้เลยว่าตายไปตอนไหน และมนุษย์เดินยังไง ก็คือฟื้นคืนชีพมา ก็คือกระโดดดึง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  วันนี้ก็เลยต้องมาฝึกเดิน นึกถึงเรื่องอ่าซอมบี้หนังสือเลย แบบว่าซอมบี้ต้องมาฝึกฝึกเดินแบบมนุษย์อะแบบปกติไม่ได้เดินแบบซอมบี้อะอันนี้เราเป็นนางสาวกองกอย <laughs> ที่ต้องมาฝึกแบบมนุษย์ นี่จะได้ไม่ต้องกระโดดดึงดึง ฉันจะล้มอีกแล้ว โอ้โห ทุกคนดูสิคะก่อนหน้านี้คือเท้าเปล่าไงแล้วตอนนี้คือแบบเอ่อนั่นแหละก็ต้องฝึกฝึกเดินอย่างที่เรมบอกเนี่ยค่ะฝึกสเก็ตโอ้ ชุดดูโป๊ไปไหมเนี่ย สยิวเลยสยิวกิ้วเลยไฟไหม้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโทรเรียกเอ่อนักดับเพลิงนะคะ อันนี้คือมันเป็นแผนของเรา ผมมาจัดการให้คุณแล้วครับโอ้เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งวิ่งหนีไป มาเลย เราจะจับดื่มเลือดทุกคนค่ะ คือนักดับเพลิงอ่ะ หนีเราไปค่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคนขายของนะคะ จะขอกินฟรีเหรอ ไม่ได้นะ ไม่สามารถดื่มเลือดในบริเวณที่รายล้อมไปด้วยกระเทียมได้ เดี๋ยว กระเทียม เออ ปิดร้านแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้เราจะ ดื่มเลือดของคนนี้นะ เอ๊ะ ไม่นะ เดี๋ยวทำไมพลังฉันใช้ไม่ได้ผลนะ เอ้า กองกอยเป็นอะไร ทำไมคะ ซิมคนนี้เพิ่งต่อต้านการถูกดื่มเลือดไปเมื่อไม่นานนี้ โอ้โห เศร้าไปไหมอะ เป็นผีดิบ แต่ว่าต้องมาหยิบลูกกวาดกินนะทุกคน เพื่อเพิ่มความหิวนะคะ โอ้ย อะไรเนี่ย อันนี้ก็จากภาคสปุกกี้นะคะ ภาคเสริมสปุกกี้ หยิบลูกกวาดขึ้นมา เอ้ย ตกใจทุกครั้งเลยอะปกติมันจะมีมือโผล่ไม่ใช่หรอ ไหนดูมุมมองหน่อยสิโอ้เห็นผมเธอแล้ว โอ้นั่นไง เดี๋ยวนะ <laughs> ผีตกใจผีด้วยกันมือซอมบี้ ไม่ <laughs> นี่เธอคือใครน่ะ ฉันสัมผัสได้ว่าเธอไม่ใช่มนุษย์แน่ๆ กลิ่น กลิ่นนี่อ๋อท่าน ท่านเขาก็เดินผ่านมาด้วยอ่ะ ฉันคือผีดิบจีน ผีดิบจีนเจอกับผีดิบฝรั่งค่ะทุกคนคะแวมไพร์ เราจะจีบได้ไหมเนี่ย <laughs> จะจีบเขาได้ไหม จีบเลย จีบเลย บูฮูกับซาเลบ บูฮูกับแวมไพร์เหรอ เอ้า เดี๋ยวนะ ไปไหนแล้วล่ะ จะวิ่งไปไหนล่ะคะ ข้างหลังมีถ้ำลับด้วยค่ะ ถึงจะโดนแปะยันก็
Man, Zoo.
ก็ไม่สามารถที่จะ อุ๊ย โดนจูบด้วยค่ะ เฮ้ย ว้าย พี่สาวกองกอยก็มีความรักได้เหมือนกันนะคะแหม จะมีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย สั่งงั้นน่ะทุกคน ดีไหมคะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ยันเช้านะคะ ไม่ไปไหนแล้วค่ะ กองกอย โอ้โห ตอนนี้คืออย่างเก่งเลยทุกคน โอ้ ดูความเก่งของเธอสิคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เธอจะ จำศีลแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเช้าเนาะ โอเค เราก็จะจำศีลลงใน หีบนะคะ ก่อนหน้านี้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหากองกอยนะคะพอยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับมรดกเราก็เลยตอบตกลงไปค่ะ ที่เธอรักฉันมันเพราะมรดกงั้นสินะเฉลยขอโทษค่ะ ขอโทษบนเตียง เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ นี่ไม่ได้เรียกว่าบนเตียง นี่เขาเรียกว่าขอโทษใน โลงศพนะคะ กลายเป็นว่าเรื่องราวหลอนๆเนี่ยเป็นเรื่องราว in love ซะได้ โอ้โอ้ <laughs> อะไรคะเนี่ย in love เฉยเลย ชาเลบจะกลับแล้วเหรอคะ ฮะ มีขอแต่งงานขึ้นแล้วอ่ะ ทุกคนคะ
Lara?
เราจะทำมันนี้สำเร็จจริงๆหรอ
Washinoiba.
ไอ้ที่แบบว่ารับมรดกเนี่ย โอ้โห ดนตรีประกอบ ช่างโรแมนติกเสียไกล อืม ผู้ชายจับหน้าค่ะ คือเราจะได้เงินหมดเหรอคะ หรือว่ายังไงอะ เป็นวิธีที่งดงามมากๆเลยนะคะ <laughs> สมรสกันหน้าบ้าน อ๋อ มอบแหวนให้แล้วค่ะ จริงๆ เราต้องรีบเข้าบ้านไปเลยนะทุกคนตอนเนี้ย เฮ้ย สำเร็จด้วยอะ ได้เงินมาด้วยค่ะ ตรงตามเงื่อนไขที่ได้รับมรดก โอ้โห อย่างกับละครไทยเลยค่ะ แบบแต่งงานเพื่อรับมรดกค่ะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของผีกองกอยนะคะ ในฉบับเวอร์ชัน The Sims Halloween ไม่ได้เป็นเพียงเทศกาลที่ทุกคนต้องแต่งตัวให้ดูน่ากลัวและสยองขวัญ แต่เป็นเทศกาลที่คุณสามารถแสดงความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบที่โดดเด่นและมีสไตล์ ในแต่ละปีนั้น การเตรียมตัวเพื่อแต่งกายในเทศกาลฮาโลวีนเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานมากที่สุด เราอยากให้ทุกคนมาร่วมแต่งซิมในเทศกาลฮาโลวีนที่จะมาถึงนี้กันค่ะ พี่รินมีกิจกรรมดีๆมาอีกแล้วค่ะ รอบก่อนเนี่ยมีคนร่วมสนุกกันเยอะมากๆเลย รอบนี้ อี เอ เขาจัดมาให้อีกแล้วนะคะ เงื่อนไขในการเล่นกิจกรรมนี้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่โพสต์ภาพ screenshot ที่ตัวเองสร้างในธีม My Halloween Fashion Look พร้อมระบุแรงบันดาลใจ แล้วก็ Hashtag The Sims สี่ Challenge ที เอช Hashtag พลังพิเศษเสกด้วยซิม แล้วก็ Hashtag ที เอส สี่ รินเดเระจัง โพสต์ภาพลง Facebook หรือว่า ไอ จี ของตัวเอง แล้วก็อย่าลืมตั้งเป็นสาธารณะด้วยนะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่ม The Sims สี่ Community นะคะ ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมภายในกลุ่มได้เช่นกันค่ะสำหรับผู้ชนะ สามสิบ ท่านจะได้รับ The Sims สี่ ภาคเสริมจำนวน สอง ภาคค่ะ และสำหรับใครที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุด สาม ท่านนะคะ ก็จะได้รับหูฟังไร้สายของ เจ บี แอล นะคะ เป็นหูฟัง Bluetooth Headphone นั่นเองค่ะ มูลค่ากว่า สามพัน บาทเลยนะ ได้ไปฟรีๆเลย สาม ท่านนะคะ กิจกรรมเริ่มต้นวันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ และพี่ลินจะประกาศผู้ชนะลงในเพจ รินเดเระ แล้วก็ community ของ YouTube ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ สำหรับรายละเอียดต่างๆนะคะ อ่านได้ที่ description ใต้คลิปเลยค่ะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะทุกคน